จากน้ำตาของเด็ก 16 ในวันนั้น สู่ผู้เล่น MVP ระดับเอเชียในวันนี้ เปิดเส้นทางนักวอลเลย์บอล บุ๋มบิ่ม ชัชชุอร โมกศรี ที่กว่าจะมีทุกวันนี้ไม่ง่าย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ ครับถ้าหากพูดถึงนักวอลเลย์บอลเชื่อว่าใครหลายๆคนคงคุ้นหูกับชื่อนี้แน่นอนครับสำหรับชัชชุอร โมกศรีซึ่งตอนนี้เธอถือเป็นผู้เล่นชาวไทยที่มีฝีมือระดับเอเชียที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนเลยนะครับถ้าว่ากว่าที่เธอจะมายืนอยู่บนจุดนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับและในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันว่าเส้นทางการเดินทางในอาชีพนักกีฬาวอลเลย์บอลของเธอเนี่ยฝ่าฟันอะไรมาบ้างและกว่าที่เธอจะก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยเธอต้องผ่านอะไรมาบ้างมาฟังกันได้เลยครับชัชชุอร โมกศรีมีชื่อเล่นที่เราคุ้นหูว่าบุ๋มบิ่มครับเกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พศ 2542 เกิดและเติบโตแถบอีสานใต้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับโดยเธอเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุ 10 ขวบเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆจนอายุ 14 ปีครับและได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเทศบาล 3 วัดไซนาวาและยังได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนแข่งวอลเลย์บอลในสนามต่างๆซึ่งบุ๋มบิ๋มที่มีส่วนสูงและความสามารถเกินกว่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันมีผลงานที่ดีเข้าตาผู้ฝึกสอนสโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา ATCC ครับและสนใจดึงบุ๋มบิ๋มมาร่วมทีมเพื่อลงแข่งขันในลีกอาชีพทั่วประเทศนั่นทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับด้วยลีลาอันโดดเด่นและความเก่งของเธอนั่นทำให้เธอเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงดาวรุ่งและติดทีมชาติไทยครั้งแรกในปี 2015 ครับซึ่งตอนนั้นเธออายุเพียง 16 ปีและได้มีโอกาสลงสนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2015 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับและเธอช่วยทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จและในปี 2016 นะครับซึ่งตอนนั้นเธออายุเพียงแค่ 16 ปีได้ร่วมลงแข่งชุดอายุ U19 ในแมตช์การแข่งขันที่เจอกับทีมชาติจีนซึ่งในเกมนั้นเนี่ยครับเธอเล่นไม่ออกและด้วยความกดดันทำให้เธอเนี่ยร้องไห้กลางการแข่งขันเลยนะครับซึ่งถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศแต่แล้วเธอก็ผ่านมันมาได้ครับนั่นทำให้เธอมีความมั่นใจและจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นมากจากนั้นนะครับสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคได้ดึงตัวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเข้าเสริมทีมชาติไทยร่วมกับรุ่นพี่ยอดฝีมืออย่างปลื้มจิตและนุสลานะครับพร้อมทั้งยังคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชีย 2017 และ 2018 นะครับซึ่งนั่นทำให้บุ๋มบิ๋มได้โชว์ฟอร์มคว้าตำแหน่งตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมไปครองอีกด้วยครับนั่นทำให้เธอกลายเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงดาวรุ่งที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างและมีแฟนคลับติดตามมาจนถึงปัจจุบันและหลังจากนั้นนะครับบุ๋มบิ๋มกลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาโดยตลอดลงเล่นในการแข่งขันระดับนานาชาติมากมายทั้งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกนะครับและวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมจากผลงานอันโดดเด่นทั้งในระดับประเทศและเอเชียรวมถึงสไตล์การเล่นนะครับที่มีลูกตบอันทรงพลังซึ่งเป็นเหมือนดั่งเงาของอรอุมาสิทธิรักษ์หนึ่งในตำนานเจ็ดเซียนแบบไม่ผิดเพี้ยนนั่นมันจึงทำให้บุ๋มบิ๋มได้มีโอกาสไปลงเล่นที่ต่างแดนครั้งแรกนะครับกับทีม TFU Blue Cat ของประเทศญี่ปุ่นในฤดูกาล 2018-2019 ด้วยครับโดยบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเธอเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้านครบเครื่องสุดๆครับทั้งการตบการบล็อกและการรับบอลสามารถทำคะแนนได้หลากหลายรูปแบบครับและยังมีลีลาการเล่นที่โดดเด่นและสวยงามทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกและล่าสุดนะครับรวมพลังกับทัพลูกยางสาวไทยผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ครับ และบุ๋มบิ่ม ชัชชุอร เธอยังได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์หรือ MVP อีกด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับเธอได้ย้ายไปร่วมทีมวิกตอริน่าฮิเมจิที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเธอก็โชว์ทักษะลีลาความเก่งกาจของเธอสถานญี่ปุ่นนะครับ ชนิดที่ว่าได้ MVP ตั้งแต่นัดแรกที่ลงแข่งเลย ต้องบอกเลยนะครับว่ากว่าจะมาเป็นเธอในปัจจุบันที่เราเห็นกันเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับทั้งนี้นะครับหากมีข่าวสารผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย